สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่บริเวณ คลองลัดโพนะครับ เพื่อ ระบายน้ำมาจากพระรามสามนะครับ เข้าสู่แม่น้ำ เจ้าพระยาที่พระประแดงนะครับ ซึ่งว่าประตูระบายน้ำนะครับ คลองลัดโพนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับ นี่แหละครับประตูน้ำ คลองลัดโพนะครับฝั่งนู้นจะเป็นกรุงเทพมหานครนะครับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแต่เป็นกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นประตูระบายน้ำเพื่อระบายน้ำมาจากฝั่งกรุงเทพนะครับแต่อย่างรวดเร็วนะครับ เป็นคลองลัดโพนะครับนี่แหละคือคลองลัดโพระบายน้ำนะครับ ไปที่พระประแดงเลยนะครับฝั่งโน้นนะครับ นะครับที่มองเห็นนะครับคือคลองลัดโพนะครับ ฝั่งโน้นเป็นพระรามสามนะครับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแต่เป็นพระรามสามนะครับ เพื่อที่จะโค้งไปโน่นแหละครับ เข้ากรุงเทพแล้วก็ เป็นโค้งตามสามอำเภอสามตำบลพระประแดงนะครับแต่ว่าลัดมานะครับนี่ครับเป็นคลอง ลัดมาจากพระรามสามนะครับ ลัดไปเรื่อยๆนะครับลัดไปเรื่อยๆนะครับจน ลัดมาที่พระประแดงเลยนะครับบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้เป็นพระประแดงนะครับ ที่โค้งมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ เพื่อเป็นการระบายน้ำได้อย่างรวดเร็วนะครับ นี่ครับคือคลองลัดโพนะครับ นั่นแหละครับที่มองเห็นนะครับระบายไปลงที่พระประแดงเลยนะครับ ที่มองเห็นนะครับคือพระประแดงนะครับ นี่ครับเป็นสะพานภูมิพลหนึ่งนะครับฝั่งโน้นเป็นกรุงเทพมหานครนะครับเป็นพระรามสามนะครับ ฝั่งโน้นที่มา จากกรุงเทพนะครับสะพานพระรามเก้านะครับที่มองเห็นนะครับ ฝั่งนี้ก็จะไปโค้งเข้ากรุงเทพนะครับบางนานั่นแหละครับ นี่นะครับเป็นประตูระบายน้ำนะครับคลองลัดโพนะครับ เพื่อระบายน้ำมาจากกรุงเทพนะครับไปพระประแดงเลยนะครับ ไม่ต้องโค้งนะครับสะดวก เวลามีปริมาณน้ำมากนะครับก็ระบายลัดมาที่คลองลัดโพเลยนะครับ เพื่อระบายน้ำได้อย่างรวดเร็วนะครับ ลงทะเลนะครับโดยลัดมาที่พระประแดงนะครับ ไม่ต้องไปโค้งไปที่บางนานะกว่าจะถึงพระประแดงนะครับลัดที่คลองลัดโพเลยนะครับ นี่ครับประตูน้ำ ประตูระบายน้ำคลองลัดโพนะครับ ครับนั่นก็คือประตูระบายน้ำคลองลัดโพนะครับ เพื่อ ที่ระบายน้ำมาจากกรุงเทพมหานครนะครับไปลงทะเลที่พระประแดงนะครับสะดวกรวดเร็วนะครับก็ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ